สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 392 นะครับ ตลาดหุ้นไทยจันทร์ที่ 12 ตุลาคมนะครับ ก่อนที่จะหยุด 1 วันนะครับ ตลาดหุ้นไทยเปิดปิดบวกได้นะครับ หลังจากที่ลบไปในวันก่อนหน้านะครับ ปิดบวกที่ 6.29 จุดนะครับ ดัชนีปิดที่ 1,273.43 จุดนะครับ ทั้งต่างชาติกองทุน ซื้อหุ้นนะครับ ต่างชาติซื้อ 758 ล้านบาท กองทุนซื้อ 341 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 245 ล้านบาท แล้วก็รายย่อยขาย 854 ล้านบาทนะครับ ตัว ตลาดหุ้นไทยก็หยุด 1 วันนะครับ ที่กลับมาเปิดกันในวันพุธที่ 14 ตุลานะครับ นอกเหนือจากเรื่องการเมืองที่จะต้องติดตามแล้วเนี่ย ประเด็นจากต่างประเทศเองนะครับ ก็ ไป โฟกัสกันอยู่ที่เรื่องของ ไวรัสโควิดนะครับ ถ้าพูดในแวดวงของการกีฬานะครับ ก็มีข่าวนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นักฟุตบอลชื่อดังชาวโปรตุเกสนะครับ ก็ประกาศ มีข่าวมาว่า ติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องของโควิด โดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับ ทั้งในฝั่งของภูมิภาคยุโรปเอง หรือทางฝั่งอเมริกาเอง ก่อนหน้านี้ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ยังเห็นการแพร่ระบาด แล้วก็มีการติดเชื้อไปในแทบทุกวงการนะครับ ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะในที่เกี่ยวข้องกับทางตลาดหุ้นนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยมีการปรับตัวลดลงกันทั่วหน้าเลยนะครับ ทั้งทางฝั่งอเมริกานะครับ ดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง 157 จุด หรือประมาณ 0.55% นะครับ ดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปิดลดลง 22 จุด หรือประมาณ 0.63% ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ลดลงเล็กน้อย 12 จุด หรือประมาณ 0.1% นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งยุโรปเองก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ตลาดหุ้นถ้าเป็นดัชนีหุ้นสต็อกยุโรป 600 เนี่ยก็ลดลงประมาณ 0.55% นะครับ ดัชนีของฝรั่งเศสลดลงประมาณ 0.64% ของเยอรมันลดลงประมาณ 0.91% แล้วก็ของอังกฤษเนี่ยลดลงประมาณ 0.53% นะครับ มีความกังวลอะไรเกิดขึ้นในทางฝั่ง ต่างประเทศนะครับ ก็มี 2 ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการ คิดค้นวัคซีน แล้วก็เรื่องของการรักษาโควิด -19 นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือตัวบริษัท Johnson & Johnson นะครับ ก็มีการประกาศระงับการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 นะครับ หลังจากผู้ร่วมโครงการทดลองรายหนึ่งเนี่ย ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ โดยมีการแถลง ในคืนวันจันทร์ ตามเวลาทางฝั่งสหรัฐนะครับว่า การทดลองทางคลินิกของวัคซีนต้านโควิด -19 ในระยะล่าสุดซึ่งมีอาสาสมัครร่วมโครงการประมาณ 60,000 คนเนี่ย ได้ถูกระงับลงนะครับหลังจากมีผู้ร่วมการทดลองรายหนึ่งเนี่ยล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยก็ยังระงับการรับอาสาสมัครในโครงการดังกล่าวเป็นการชั่วคราวนะครับ Johnson & Johnson ระบุในแถลงการว่าการระงับการทดลองในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับการทดลองทางคลินิกนะครับและทางบริษัทเองจะดำเนินการทบทวนข้อมูลทางการแพทย์ก่อนจะตัดสินใจว่าควรจะเริ่มทำการศึกษาวัคซีนอีกครั้งหรือไม่นะครับ โดยสถานการณ์ของ Johnson & Johnson มีความคล้ายกับเมื่อครั้งที่บริษัท AstraZeneca นะครับผู้ผลิตยารายใหญ่ของอังกฤษเนี่ยประกาศระงับการทดลองการใช้วัคซีน ต้านไวรัสโควิด -19 ในเฟส 3 เมื่อ 9 กันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจากมีผู้เข้าร่วมการทดสอบรายหนึ่งล้มป่วยโดยไม่สามารถอธิบายสาเหตุได้นะครับซึ่ง สถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดความกังวลว่าการวางจำหน่ายวัคซีนต้านโรคโควิด -19 เนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับนายแพทย์ แอนโทนี ฟอซี่นะครับนายแพทย์ใหญ่ประจำทำเนียบขาวก็กล่าวว่าการที่บริษัทแอสตราเซเนกาประกาศระงับการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ไม่ถือเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเป็นมาตรการที่ปลอดภัยสำหรับการทดลองทางคลินิกนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของบริษัท Johnson & Johnson เนี่ยก็ยังมีข่าว อัปเดตสำหรับอีกบริษัทหนึ่งนะครับบริษัท Eli Lilly & Co นะครับซึ่งเป็นบริษัทยาของสหรัฐเนี่ยเปิดเผยว่าบริษัทได้ตัดสินใจระงับการรับอาสาสมัครเข้าร่วมการทดลองแอนติบอดีนะครับสำหรับการรักษาโควิด -19 เนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับโดย Eli Lilly & Co เนี่ยได้ระบุในแถลงการว่าคณะกรรมการติดตามความปลอดภัยด้านข้อมูลนะครับของบริษัทได้แนะนำให้ระงับการรับอาสาสมัครทดลอง แอนติบอดีในโครงการทดลองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐนะครับโดยแอนติบอดีชนิดนี้เป็น monoclonal antibody นะครับที่ Eli Lilly & Co ได้ใช้ทดลองรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ควบคู่กับการใช้ยาเรมเดซิเวียร์ของบริษัทกิลีอาดไซแอนนะครับ ซึ่ง ในแถลงก็บอกว่าความปลอดภัยถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะครับโฆษกของ Eli Lilly & Co กล่าวนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ คณะกรรมการกังวลเรื่องความปลอดภัยและก็แนะนำให้ระงับโครงการดังกล่าวทั้งสองข่าวข้อมูลมาจาก InfoQuest นะครับก็เป็นทิศทาง ต่อเนื่องกันเลยนะครับ Johnson & Johnson ระงับเรื่องของการ ทดลองเฟส 3 ของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ยังมี Eli Lilly & Co ก็มาระงับการทดสอบในแง่ของแอนติบอดีเพื่อรักษาโควิด -19 ด้วยนะครับก็ส่งผลให้ ดัชนี ตลาดหุ้นต่างประเทศทั้งทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับ มาดูในสินทรัพย์อื่นๆบ้างนะครับในฝั่งของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับก็ นักลงทุนเนี่ยก็เข้ามา ซื้อดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเจอประเด็นทั้งเรื่องของ โควิดเข้าไปนะครับแล้วก็ ยังมีความกังวลในเรื่องของ แผนการ มาตรการต่างๆของทางรัฐบาลสหรัฐที่จะเข้ามา ช่วยเยียวยา ในเรื่องของโควิด -19 ที่จะเป็นโครงการใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพอดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับดอลลาร์แข็งค่า ทำให้ราคาทองคำซึ่ง quote เป็น US ดอลลาร์เนี่ยเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็ดูว่าทองมันแพงขึ้นก็มีแรงเทขายนะครับ ก็ทำให้ ตัวราคาทองเนี่ยปรับตัวลดลง มาอยู่ที่แถวๆ 1,890 ครับหลุด 1,900 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมาอีกครั้งนะครับ ก็เป็นเหตุต่อเนื่องกันนะครับใน ทุกๆเรื่องทุกๆประเด็นนะครับก็ทั้งในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ก็ส่งผลต่อตัวตลาดหุ้นส่งผลต่อตัวค่าเงินและก็ส่งผลต่อราคาทองคำจะมีเพียงแต่ ตัวราคาน้ำมันนะครับที่มีการปรับขึ้นราวๆสัก 2% นะครับเพราะว่า มีข่าวว่าจีนเนี่ยนำเข้า น้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเหล่านี้ก็เป็นประเด็นจากต่างประเทศนะครับ เสริมกันระหว่าง วันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเราปิดมา1วันนะครับวันนี้จะกลับมาเปิดเนี่ยนอกเหนือจากประเด็นจากต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนต่างๆแล้วก็วันนี้ก็มาติดตามนะครับในเรื่องของ ประเด็นในประเทศเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมต่างๆด้วยก็ให้ทุกท่านได้ไปติดตามกันวันนี้ผมคงจะโฟกัสแต่ในส่วนของประเด็นต่างประเทศนะครับประเด็นในประเทศก็ให้ไปติดตามกันตามหน้าข่าวซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านก็มีสื่อต่างๆที่ติดตามกันอยู่แล้วก็เชื่อว่าจะส่งผลต่อตัวตลาดหุ้นไทยไม่มากก็น้อยแล้วก็มีความเปราะบางด้วยแล้วเพราะว่า เท่าที่สังเกตนี้ก็มีการเคลื่อนไหวกันที่จะ เหมือนกับมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงผันผวนอยู่ตลอดเวลาสำหรับการเมืองบ้านเราเรื่องของการชุมนุมเรื่องของอะไรต่างๆนะครับก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวนี้ที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ